ใหม่ดาวิการ่ายยาวความในใจ ลั่นไม่เคยคิดร้ายติดค้างใคร หลังดราม่าถาโถมตอนนี้ขอปกป้องตัวเอง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ตั้งแต่เปิดปีมาก็เจอดราม่าไม่หยุดเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา โดยเฉพาะดราม่าคลิปนางเอก4มเมาส์ถูกดาราคนอื่นกันซีนทำให้เจ้าตัวนั้นถูกขุดข่าวดราม่าในอดีตมาโจมตีเพียบ อีกทั้งยังโดนแซะไม่เลิกลา ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียล โดยเป็นการโพสต์ภาพถ่ายและแคปชั่นลงบนอินสตาแกรมพรั่งพรูความรู้สึกภายในใจ มีเนื้อหาว่า ใหม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ใหม่ทำและให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใหม่อยากบอกคนที่รักใหม่และคนที่กำลังเฝ้าดูอยู่ โดยไม่ได้อคติว่า ใหม่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร และไม่เคยโกหกค่ะ ที่สำคัญไม่เคยติดค้างอะไรใครทั้งนั้น ใหม่ขอปกป้องตัวเองบ้างนะคะ ชีวิตต้องเดินต่อค่ะ สุดท้ายนี้ฝากละครรักร้าย ที่จะออนแอร์วันจันทร์นี้ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ใหม่ตั้งใจทำเพื่อแฟนๆค่ะ ขณะที่เพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการ ต่างก็ถือโอกาสนี้เข้ามาร่วมเขียนคอมเมนต์ส่งตรงไปถึงเจ้าตัว ขณะที่แฟนหนุ่มอารมณ์ดีเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้เช่นเดียวกัน โดยแปลได้ว่าจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ซึ่งสาวใหม่ก็ตอบกลับด้วยข้อความสั้นๆ รักลุง พร้อมกับสัญลักษณ์อีโมจิใบหน้าร้องไห้ และหัวใจสีแดงดวงโต